กุสตาฟ โคตรไอเข้ยักษ์ มันอาศัยอยู่ในแม่น้ำไนล์โดยนิตยสาร National Geographic ได้ประเมินว่ากุสตาฟน่าจะมีความยาวมากกว่า 20 ฟุตหรือ 6.1 เมตร และมีความหนักมากกว่า 2,000 ปอนด์หรือ 907 กิโลกรัม อายุเฉลี่ยน่าจะประมาณ 60 ปี โดยเจ้ากุสตาฟเนี่ยก็ผ่านอะไรมาเยอะมาก ไม่ว่าจะรอยแผลเป็นจากกระสุนปืนตามร่างกาย หรือรอยแผลอื่นๆ ที่ไม่สามารถสรุปได้ว่าเกิดจากสาเหตุใด โดยนักวิทยาศาสตร์มองว่ามันตัวใหญ่ น้ำหนักเยอะทำให้มันไม่สามารถล่าเหยื่อที่คล่องแคล่วว่องไวได้ทำให้มันต้องหันไปล่าสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เช่น ฮิปโป ควายป่า หรือว่ามนุษย์ โดยตัวของมันเนี่ยได้สร้างชื่อจนกลายเป็นตำนาน จากข่าวลือที่ว่ามันฆ่าคนไปแล้วกว่า 300 คนทำให้มันถูกตามล่าตัวจากนักวิทยาศาสตร์ โดยพวกเขาได้ส่งทีมงานออกค้นหากุสตาฟและติดตั้งกับดักที่มีเหยื่อล่ออยู่ภายใน พร้อมกับกล้องอินฟราเรด มีการใช้เหยื่อล่อหลายประเภท แต่ก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่สามารถดึงดูดกุสตาฟได้เลย เพราะว่ากุสตาฟถูกขนานนามว่าเป็นจระเข้ที่ฉลาดมาก เนื่องจากมันได้ถูกตามล่าจากนักล่าสัตว์และพวกทหาร โดยมันไม่เคยถูกจับได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว หลังจากนั้นทีมงานเลยต้องจัดหนักจัดเต็ม โดยใช้กรงขนาดใหญ่พิเศษที่สร้างมาเพื่อเธอคนเดียว วางไว้อยู่ริมตลิ่ง พร้อมติดตั้งกล้องอินฟราเรดและเหยื่อล่อไว้ภายใน แต่ว่าในคืนนั้นก็ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างหนักทำให้กล้องไม่สามารถใช้งานได้ และในเช้าวันรุ่งขึ้น ทีมงานก็ได้พบว่ากับดักบางส่วนได้จมลงไปอยู่ใต้น้ำส่วนเหยื่อล่อก็หายไปทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในค่ำคืนนั้น และด้วยสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองในตอนนั้นทำให้พวกเขาไม่มีเวลาที่จะซ่อมกับดัก หรือวางเหยื่อล่อได้อีกต่อไป การตามล่าก็เลยจบลงเพียงเท่านี้ โดยปัจจุบันไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่ามันยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้ว แต่ที่แน่ๆ มีคนนำเรื่องราวของมันไปทำภาพยนตร์ โดยชื่อไทยของภาพยนตร์เรื่องนี้คือโคตรเคี่ยมสะพรึงโลก ก็จบกันไปแล้ว ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วรอคลิปต่อไป